ไฮนะคะทุกคน พี่ลองไฮ
Hi.
วันนี้นะคะไม่ได้อยู่กับชากับพี่เลียวแค่สองคนนะคะแต่ว่ามีอีกสองตัวด้วยนะคะมีจาฟากับบูบูอยู่ข้างหลังหลายๆคนอาจจะงงว่ากำลังจะไปไหนกันนะคะตอนนี้เราอยู่ในรถเราก็ต้องไปสักที่ใช่ไหมวันนี้นะคะชาชาจะพาลิงสองตัวไปเล่นกับน้องหมาคอกี้นะคะคือวันนี้นะคะชาชาจะพาบูบูกับจาฟาเนี่ยไปเล่นกับเพตรากับพอตเตอร์นะคะหมาของ zommarie นั่นเองนะคะก็ชากับส้มนะคะรู้จักกันมาตั้งแต่แบบสิบเจ็ดอะแล้วตอนนี้ก็คือผ่านมาประมาณกี่ปีนะสิบเอ็ดปีแล้วนะคะนานมากๆนะคะก็แบบเจอกันเรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆนะคะแล้ววันนี้ก็เลยเป็นฤกษ์ที่ดีมากจะพาบูบูจาฟาไปเล่นกับหมานะคะก็คือเพตราเนี่ยเป็นหมาของส้มใช่ไหมแล้วก็เขามีลูกชื่อน้องพอตเตอร์นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันว่าพอตเตอร์เพตราเนี่ยจะยอมเล่นกับบูบูจาฟาไหมนะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยหมาทุกตัวของอาชาคือแบบชอบเล่นกับลิงมากนะคะแล้วไม่มีตัวไหนกลัวกันเลยนะคะบ้านส้มก็ไกลแต่ไม่ไกลมากนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์แล้วก็รถติดมากนะคะเดี๋ยวจะขอตัวไปนั่งรถก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านส้มเลยนี่ก็คือบูบูนะคะและนี่ก็คือจาฟานะคะนอนนิ่งอยู่ในกระเป๋าดูบูบู วันนี้เนี่ยบูบูใส่ปลอก Stormtrooper นะคะ Star Wars ส่วนจาฟาก็ใส่แพมเพิร์สโยดาด้วยให้เข้ากันเลยเนี่ยเนี่ยชอบกัดน่ะ นี่ตอนนี้นะคะจัดที่ให้นั่งข้างๆกันแล้วบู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 หันมานี่หน่อยดิตอนนี้เรากำลังกระโชกกระชากนะคะ บูบู สบายปะ โชว์ฟัน ตอนนี้นะคะให้จาฟามาเป็นตุ๊กตาหน้ารถ จาฟานิ่งมากนะคะและรถก็ติดมาก บูอยู่ไหนอะ ทำอะไรอะบู บูบู บูบูหาจาฟาปะเนี่ย ผลัดกันแล้วตอนนี้บูบูขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วฮัลโหลเพตา ฮัลโหล โอ๊ยโอ๊ย โอ้โห รุนแรงมากเลยอ่ะพอตเตอร์ พอตเตอร์น่ารักมากเพตาก็คือพอตเตอร์แบบตัวใหญ่อ่ะแต่เราจะไปดูแม่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่บ้าน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ล้างจานเองเหรอคะ
คือจริงๆกองมันขนาดนี้
อ้าวตอนนี้หมดยัง
หมดละ ไม่ใช่อะไรคือ พอมันเริ่มแล้วเนี่ยถึงจะมีแขกมาบ้านเราก็ต้องยังไม่ไปต้อนรับเพราะมันเริ่มแล้วไง
ต้องให้จบก่อน
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าแบบไปแล้วก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่จะกลับมาล้างเออ
ยาว หมดแม่บ้านค่ะเพตา เหมือนจะไม่มา
แล้วแต่ครั้งอ่ะ กินหนมเลยไหม
เพตา ไม่มีใครมาเลย
เพตากินหนมไหมลูก
โอ้โหเสียงสูงมาก
เพตากินหนมไหม
เพตา
กินขนมแล้ว โอ้โห
ไหนอะหนม
อยู่นู่น อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงที่หนูมาลูก
<laughs> โถ บู บูเล่นกับพอตเตอร์ไหม
เพตามันจะแบบว่าเอาตัวแบบไป
อืม
<laughs> มันก็ซ่า
มันเรียกว่าลิงอะไรอ่ะ
มาโมเสสมาหาพี่ส้มหน่อย
มันกัดพี่เลือดไหลนะ
ปิดประตูก่อนไหม สุดยอดเลยว่ะ
อลาดินปะ
อะไรดีมากจริงมันจะกัดฉันไหมเนี่ยเดี๋ยวมันกัดใส่หน้าเปล่าวะ
เดี๋ยวมัน ไม่เว้ยเดี๋ยวมันจะดูก่อนว่าแบบมันรักส้มไหม
เฮ้ยมัน แกมันทำได้อย่างเงี้ยแบบ
มันอย่างนี้ใช่ไหม
แบบ เอ๊ะยูคือใครอ่ะ
เผ็ดตามนะ
บู
คือเราก็ไม่ค่อยไว้ใจเพตาเหมือนกันเนี่ยเพราะเพตาก็ไม่เคยเจอสัตว์อื่นนอกจากหมา
เพชร เพตายังไม่เห็นน่ะ <laughs> พอตเตอร์ก็ยังไม่เห็นไม่มีใครเห็น นี่บูอยู่นี่
ว่า
บูบู
ได้ตัวไม่รู้ยัง
ดุมากเป็นหมาที่ดุมากนะคะทุกคนแยกเขี้ยวเก่งมาก
น่ารักมากอ่ะ จริงเหรอ น่ารักมากเลยอ่ะ กี่เดือน
กำลังจะสองเดือน
อืม นี่จาฟาครับ
อ๋อยอลาดินมากเลยชื่อแต่ละตัว
ใช่ ตัวนี้ตัวนี้
แล้วตัวนี้ดุไหม
ตัวนี้มันคันฟันอ่ะ
เพตาโนโนโน
คันฟันแต่ว่าไม่ไม่กัดดุอ่ะมันยังเด็กมาก
กูมาเนี่ย
อันนี้พอมันโตนะ ผมมันจะแบบฟูมาก
หนูเป็นเด็กดี
ไม่เอาไม่เอาอ๋อเจ็บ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 
ผู้ชายปะ
ผู้ชาย
ผู้ชายหมด
นิ่งเฉยเลย
ป้อนอาหารผสมนม ไหนพูดเสียงแบบส้มดิ
ปกติไม่ใช่เสียงสอง
<laughs> ยังเสียงเหมือนแบบ เหมือนโดนเหยียบหางอะอยู่
อาบูบูกับจาฟานี่มีภาษาตัวเองว่าเพตามีภาษาตัวเองนะเว้ย
จริงเหรอคืออะไรอ่ะ
เออเขามีภาษาตัวเองนะ
ดูนี่กิน
พอพอพอกินหน่อยได้ไหม
อย่างเงี้ยภาษาเพตา
ทำไมเลยมันน่ารักจังเลย
ไม่มันจะพูดไม่ชัดมันจะพูดได้แค่แบบมอม้าบอใบไม้แบบตัวสะกดอะ
ใครนี่คือพูดถึงหมาเหรอ
พูดหมา
หมาพูดได้ด้วยเหรอ
หมามาจากยูเครนนะก็เลยพูดไทยยังไม่ค่อยชัด
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เราไม่เคยคุยกับสัตว์เลยอะแต่ลิงเป็นแบบสัตว์สปีชีส์แรกที่เราคุยด้วยอะ
หรอคุยกับหมาก็ไม่คุยหรอ
ไม่
เป็นหมาแล้วมันผิดยังไงเป็นหมาก็คุยได้
เหมือนดูโดเรมอนอยู่เลยอะ น่ารักมากอะ
พ่อไอ้ตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
อันนี้คือใครภาคจาฟาหรือภาคพอตเตอร์
ตัวใหญ่
จาฟา
มันคือตัวอะไรอ่ะ
กัดทำไม
จาฟามันคันฟันพอกันเลย
กัดทำไม
อะไรล่ะน้องพอด เป็นแม่ลิงไปแล้วอะพี่ตาต้องการอะไรอะคะ
ขนม
อ๋อยพี่ตาบอก
โอ้โห
ทำความรู้จักกันได้ไหมเปเปอยากเล่นกับลิง
อื้อหือ
ขอเล่นกับลิงได้ไหมอ่ะ
เราไม่มีหมาแบบตัวใหญ่ขนาดนี้เลยอะแบบที่เล่นได้ฟัดเหวี่ยง
เพมเพมเป็นหมาตัวเล็กจะตายไปบอกว่าเพมเพมตัวใหญ่ได้ไง
ส้มไปภาคโดเรมอนก่อนปะ
<laughs>
เหมือนโนบิตะอะ
เพมเพมเป็นหมาตัวเล็กนิดเดียวเองเพมเพมเป็นหมาจิ้วว่า
ดูมันดึงสายบูบูจะล่วง
อ๊ะ
เอ้ย วุ่นวายว่ะ นี่คือความวุ่นวายนะคะผม
วุ่นวาย
ฮาย
เฮ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ เล่นไวนิวเหรอ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ที่บ้านตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ไงโบ
แปดหมื่นถ้าในเมืองไทยนะ แพงก็
ก็ลิงตัวเป็นแสนตัวเนี้ย
เกือบแล้วละ
แทนจัดเลยลิง
รู้จักกันไหม คืออาบูบูกลายเป็นกลัวเพตาแทนว่ะ
ตัวใหญ่ไง
บูไม่เอา
บูบูต้องสู้
ไม่เอาบูกลัวบูตัวเล็ก
บูเป็นตัวแทนจาก
เพตามันกินบูทีเพตาบูหายไปในท้องมันเลยนะ
<laughs> หรือบู
เพตาก็แบบอยากเล่นดูหางเนี่ย
แต่มันเชื่องนะมันไม่ไม่ขู่อะไรเงี้ยเนาะ
อืมเพตามันโอเคแต่อีเนี่ยน่าจะนิสัยเสียอยู่ไอพอดเนี่ย
น้ำลายแม่
ต้องฝึกอะ ไอพอดนี่น่าจะต้องฝึก
<laughs> เร็วมากเลยเนาะโตแล้วอะ
อืมก็จะสามขวบแล้ว เป็นวัยรุ่นอยู่
หน้ามันยาวมากเลยนะส้ม
บางมุมบางมุมบางมุมก็ยาวบางมุมก็ไม่ยาวงงไงบางวันก็ดูยาวบางวันก็ดูไม่ยาว
หรือ
เวลาเลิกงานแป๊บนึงนี่กลับบ้านยังเนี่ย
มันพูดว่าอะไรวะเนี่ย
เล่นยัง มันอยากเล่นน่ะ
มันมีทางไหนมันจะพูดเหมือนคนได้ปะ
อะไร อ้าวคิวโอ้โหอีกโอเค
ไม่มี
<laughs> แบบฝึกพูดเหมือนนกแก้วอะ
อ๋อไป อ๋อไปวันเดียวใช่ป่ะ
ไม่มีเขาบอกนกแก้วฉลาดกว่า
เหรอ
ก็หลังจากนั้นมันเหมือนรถไฟฟ้ามันคนเยอะใช่ป่ะ
แต่ว่าลิงอะฉลาดกว่าหมา คือมันจำได้จริงๆนะ
อ้าว จำหน้าคนจำอะไรเงี้ย
นี่นี่ ใช่
อ๋อ
เล่นเบาๆนะบ
เออปรึกษานิดนึงพอดีว่าเพลงรักเธอ
ู
อย่า
นะล่าสุดที่จะลงพรุ่งนี้
อย่าควักตานะ
มันจะคราวเนี้ยเออใช่เพราะว่าคิดอยู่แล้วแหละว่า
ตกจมูกได้อย่าจกอย่า
มันอาจจะมีเสียง
อย่าควักตานะลูก
เพราะว่า
เลยบอกเลย
มันขึ้นใหม่
กัดเสื้อด้วย
กัดอะไรได้กัดหมดเลย
คืออันเนี้
กัด
นะตอนเนี้ย
ยเราก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปแย้งหรืออะไรแต่แค่รู้สึกว่าที่เขาบอกเราว่าหรือไม่รู้หรือ
เสื้อด้วยครับ แน่จะกัดแน่จะกัดแน่จะกัด จะกัดนะ
มันดุมากเลยพี่เลโอคือถ้ามันไม่ตัวเล็กเนี่ยคิดว่าน่าจะมีคน
ถ้ามันไม่ถูกต้อง มันควรแย้งหรือไงไม่รู้แต่ว่า
เฮ้ย
ตายแล้วอะ
เหมือนที่เขาเคยบอกว่าให้เราทำก็คือ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ
ให้เรามาเคมาประมาณ
เฮ้ยเฮ้ย
บูไม่เย็นเลยบูบูกลัว
แบบ เราก็เลยไม่
นี่กัด ก็ว่าอะไรเจ็บๆพอตเตอร์พอตเตอร์นี่คือแบลกับเพตาเยอะมากอะ
อืมไม่ได้ตั้ง
บูบูไปหาพอตเตอร์เร็ว
มันแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นแหละ
จริงๆแล้วโหด
อืม
จริงๆแล้วโหดร้ายกว่านี้เยอะ
อือหืออือหือ
อืมโอเคมันไม่ได้ขึ้นมาหาลิงหรอก
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่าไปแล้วนู่นน่ะไม่เห็น
ดูดูดู
<laughs> ไอ้โบโบ หมาบ้านเราไม่มีใครเล่นอย่างนี้ได้เลยโยคือโยนไปก็คือโยนไปอะ
ไอเนี้ยโยนไปเถอะไม่เหนื่อย
ไปวิ่งเก็บได้ฮะ
ไม่มีวันเหนื่อยเลย
วิ่งเยอะขนาดนี้เลย
<laughs> บูบูแอบดู
แถวลาดกระบังสนุกไหมมีของกินเยอะไหม
<laughs> สนุกไหม
ในเอกแล้วก็เปิด
เฮ้ยไว้ไปกินดีกว่าว่ะอยากกินอ่ะ
ไทยแบบว่า
ยูเพตามาให้ยูยูเตะไปแล้ว
เป็นพ่อค้าแม่ค้ากันมากเลยเนาะ
สี่ห้าร้อง
ดูดิยูเพตามาให้ยูอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
เข้ามาให้ยูโยนอีกแล้วอ่ะ
ยูมันให้ไอเป็นร้อยรอบเลยเอาไปไปตาอ่ะพี่ตาอยู่นู่นเลยเดี๋ยวมา
เก่งจังเลยอ่ะ ฝึกบูบูแบบนี้บ้าง
ปล่อยปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อย ไปไปไปไหนไปไหนไปไหน โอเคไม่เล่นแล้วเพตาไม่ไหวแล้ว
<laughs>
จริงคนน่ะเหนื่อยก่อน
บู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 เล่นเฟชแบบนั้นบ้างได้ปะ ฮะบูบูเดี๋ยวจะโยนของอะบูไปเก็บนะ ไม่รู้เรื่อง เพตาหยิบมาเร็ว
เออเอามาด้วยมา
หยิบมา
บูบูไหม
อันนี้คือมาแล้วใช่ปะอ่ะเพตา
อันอันนี้อาหารยังไม่มาเนี่ย
ยังเตรียมไว้ก่อนเพราะว่า
ไอ้ ก็เพตาจะให้
อยากกินแล้วเนี่ย
สิบนาที
ไอ้ เพตา มาแล้วมาแล้วแม่เออมาที่ตักเลยอ่ะส้ม
ฮะ
เขา
สั่งสิ
อืมน่ากินมากเลย เห็นไหมช่องชาถ่ายอะไรก็ได้ลงได้หมด
สั่งเยอะมากเลยอ่ะ
สั่งเยอะเกินก็พี่โจ๊กอะไม่ได้กินมานานขนาดไหนเนี่ย
บ้ากินตลอดเวลากูแทบไม่ได้ลดเลยเนี่ย
ไปแล้วนะ bye bye เพตาพอตเตอร์อยู่ไหน พอตเตอร์อยู่นู่น bye bye
ตา ตาเพิ่งตื่น
พอตเตอร์ bye bye ถึงบ้านแล้วนะคะหิวข้าวกันใหญ่เลย วู กินข้าวอร่อยไหม โอ้ยติดปากอยู่เลยบูบู สรุปว่าวันนี้นะคะ บูบูกับเพตราก็เล่นกันได้นะแต่พอตเตอร์ก็จะมีโลกส่วนตัวเนาะเล่นอยู่คนเดียวนะคะ ดูบูบูดิ ข้าวติดปากเลย ฮะ กินแอปเปิลมีความสุขเลยไปเที่ยวมา บูบูนิสัยดีมากนะคะไม่กัดใครเลย ส่วนจาฟาก็กินข้าวไปจาฟาหลับนะคะตอนหลังแต่บูบูหลับในรถอย่างเดียวตอนนี้จาฟาพยายามจะหยิบแอปเปิลที่ตัวเองทำตกเพราะว่าอยากกินอีกจาฟาแบบกินไม่ค่อยพอจริงๆอ่ะ หยิบได้ไหม หยิบได้ไหม จะได้แล้วติดเล็บ ได้แล้วเก่งมากโอเคไปแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นคลิปชิลๆพาลิงไปเล่นกับหมาก็หวังว่าจะชอบนะคะแล้วก็อยากดูคลิปอะไรก็บอกด้วยอย่าลืมกด subscribe นะไปกินข้าวต่อแล้วบูบู บู bye bye หน่อยเร็ว bye bye บู bye bye <laughs>